นิทานไทย
ริกกี้ผมจุก กาลครั้งหนึ่งในอาณาจักรณห้องประสูติเต็มไปด้วยความตึงเครียด หลายชั่วโมงแล้วนะ ทำไมถึงได้นานแบบนี้
นายท่านได้โปรดใจเย็นก่อนเพคะเรื่องแบบนี้ต้องใช้เวลา พระโอรสคือฝ่าบาท
ความเงียบปกคลุมไปทั่วห้องกษัตริย์หัวใจสลาย ไม่นะ ทารกห่อกายด้วยผ้าไหมอย่างดีไร้ซึ่งความงดงามของราชวงศ์อย่างที่คาดหวังไว้ลักษณะของเขานั้นแปลกๆถ้าพูดอย่างสุภาพ
เขาสมบูรณ์แบบอย่างที่เขาเป็นเพคะ
แต่ก่อนที่ใครจะเอ่ยปากพูดอะไร
อย่าได้วิตกไปเลยฝ่าบาท แม่บุตรท่านอาจไม่มีมาตรฐานความงามตามปกติ แต่เขาจะเฉลียวฉลาดอย่างยิ่งยวด ด้วยผมจุกนี้ข้ามอบความสามารถในการสร้างสติปัญญาให้เขา และสร้างสติปัญญาให้กับคนที่เขารักที่สุดเลยด้วย
สติปัญญางั้นเหรอเราต้องการเจ้าชายที่ชนะสงครามไม่ใช่คนแก้ปัญหา
บางทีนะที่รัก รูปลักษณ์ภายนอกไม่ใช่สิ่งสำคัญที่สุดนี่อาจเป็นของขวัญล้ำค่าก็ได้
เจ้าว่ายังไงก็ตามนั้นเลย เราจะเรียกเขาว่าริกกี้ และด้วยทรงผมนี้ เป็นเอกลักษณ์ของเขา ริกกี้ผมจุก
เขาแข็งแรงสมบูรณ์ริกกี้น้อยของเรา
เรื่องราวของเจ้าชายริกกี้ผมจุกจึงเริ่มต้นขึ้น แต่เดี๋ยวก่อนณอาณาจักรใกล้เคียงฟิออ ก็มีอีกเหตุการณ์สำคัญเกิดขึ้น ราชินีอีซ่ากำลังคลอดเตรียมให้กำเนิดรัชทายาท
เฟเดริก ข้าเจ็บ
ทนอีกนิดนะที่รัก อดทนไว้ ผู้ชายหรือเปล่ากษัตริย์ในอนาคตใช่ไหมฝ่าบาท เจ้าหญิงเจ้าหญิงโฉมงามพะยะค่ะ
ให้ข้าดูนางที
เจ้าหญิงเทเรซาถือกำเนิด มีรูปโฉมงามด้วยดวงตาสีฟ้าและผมสีทอง ทุกคนต่างส่งเสียงชื่นชม
ถวายบังคมฝ่าบาทเพคะ เรื่องราวน่ายินดีแบบนี้ข้าขอมอบพลังวิเศษให้แก่เจ้าหญิงเทเรซาเมื่อนางมีความรักผลิบานในหัวใจของนาง นางมีพลังที่จะมอบรูปรักอันสวยงามให้กับคนที่นางได้เลือกเพคะ
แต่ภายใต้ความงามของเธอ เทเรซามีความลับซ่อนอยู่ ขณะที่เธอสร้างเสน่ห์กับรูปลักษณ์ของเธอได้ สติปัญญาของเธอนั้นยังคงมึนงง
เทเรซาลูกรักดูรูปกันอีกทีนะจ๊ะดูสิจ๊ะนี่คือม้าส่งเสียงร้องฮิ
เมียวเมียว
ไม่ใช่จ้ะนั่นมันแมวต่างหากนี่ไงจ๊ะแมว มอแอแมว หนูมาลีมีลูกแมวเมียวเร็วสิจ๊ะพูดตามแม่เร็ว
หลักตรรกะวิทยาดูจะไม่เข้าทางเจ้าหญิง ราชินีอีซ่ากังวลเรื่องเทเรซาขาดประกายทางสติปัญญา
ทึ่งไหมล่ะแน่นอนเลยเรียนเก่งไหม ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่
ข้าเพิ่งเห็นเด็กน้อยเรียกผีเสื้อเป็นสุนัขใช่ไหม
เทเรซาพัฒนาทักษะการเคลื่อนไหวได้ดีค่ะแต่การเรียนเอิ่มก็เอาไว้ทีหลังก็แล้วกัน
มันทำให้ข้านึกถึงสิ่งที่นางฟ้าพึมพำในวันที่ลูกเกิดเรื่องเกี่ยวกับเทเรซามอบรูปลักษณ์ที่สวยงามนะ
พลังในการมอบรูปลักษณ์ความหล่อเหลากับคนที่ลูกเลือก
ความหล่อเหลาหรือ ฟังเหมือนรางวัลชมเชยมากกว่ามนต์วิเศษนะ
หรือนางเห็นอนาคตของเทเรซาแล้วรู้สึกแย่หรือเปล่า
<laughs> ตลกร้ายจริงอีซ่าบางทีนางฟ้าอาจเดาว่าเทเรซาไม่จำเป็นต้องใช้สติปัญญาถ้าลูกได้คู่ครองที่ฉลาด
โอ้ นางฟ้าอาจหมายถึงความรักของเทเรซา อาจทำให้ใครบางคนเห็นความงามในตัวเอง
แบบนี้สิถึงจะเป็นนิยายที่สวยงาม
เฟร็ดการหาคู่ครองให้ลูกน่ะคงจะยาก
เจ้าหญิงเทเรซาเติบโตขึ้นอย่างที่คาดไว้เธอโดดเด่นเป็นที่สนใจของหลายคน เจ้าหญิงเทเรซา ท่านรูปงามไม่เปลี่ยนเลย ข้าขอเต้นรำด้วยได้หรือไม่
เต้นรำหรือเหมือนเวลาที่ต้นไม้ถูกลมพัดนะหรือ
<coughs> หรือจะเดินเล่นที่สวนก็เหมาะดีนะ
สวนเหรอที่นั่นน่ะเสิร์ฟเค้กด้วยหรือเปล่า
แต่ยุคคอลิสตาผู้น่าสงสารเหยื่อความงามเทเรซาอีกราย นางชมงามมากข้ายอมรับแต่ว่าซื่อบื้อน่าเบื่อยิ่งกว่าขนมปังขึ้นราซะอีก เป็นสีฟ้าครามสดใสมากเลยเทเรซาท่านใส่ให้เข้ากับสีดวงตาของท่านสินะเพคะ
สีฟ้าคือสีแห่งความเศร้านี่นาฮะ เหมือนกับเช้าวันจันทร์ที่แสนหดหู่
<laughs>
เวลาไม่นาน เจ้าหญิงเทเรซาอยู่ตัวคนเดียว เธอไม่ได้ไร้เดียงสาจนไม่รู้ว่าผู้คนหัวเราะเยาะใส่เธอ
ฮ่า
สวัสดีฝ่าบาท ข้าขออภัยที่ข้ามารบกวน แต่ก็อดไม่ได้เพราะเห็นท่านเศร้าใจ ข้าสงสัยจริงเชียว ทำไมผู้ที่งดงามถึงได้เศร้าแบบนี้
ขอบคุณสำหรับคำปลอบโยน แต่ความงามก็แค่ผิวเผินน่ะ หัวใจข้ามันหนักอึ้งด้วยข้อบกพร่องของตัวข้า
ข้าเดินทางมาไกล ชื่นชมรูปของท่าน มาเพื่อพบท่าน ท่านหนักใจเรื่องอะไรกัน
ความงามข้าเป็นที่ยอมรับ แต่ข้าถูกดูหมิ่นจากการขาดสติปัญญา ข้ารู้สึกไม่สมบูรณ์
ความงามแท้จริงอยู่ข้างในเจ้าหญิง สติปัญญาสร้างได้ แต่จิตใจดีงามอย่างท่านนั้นหายาก ข้าอาจช่วยให้ท่านเห็นได้
ท่านจะช่วยได้ยังไง
เราเดินคุยกันดีกว่า เจ้าหญิงเทเรซา ข้ามีพลังที่จะสร้างสติปัญญาให้กับคนที่ข้ารักได้ ข้าเลือกท่าน เงื่อนไขคือท่านต้องยินยอมแต่งงานกับข้า ข้าเข้าใจว่านี่มันคงเกินไป ข้าให้เวลาท่านตัดสินใจหนึ่งปี เทเรซาพูดไม่ออก แต่ก็ขาดไหวพริบ เธอถูกความปรารถนาต่อสติปัญญาชักนำ
โอ้ข้าได้ เอ่อ ข้าตกลง ข้าสัญญาว่าจะแต่งงานกับท่านภายในหนึ่งปีนับจากวันนี้เลย ริกกี้ ข้ารู้สึกแปลกไปเลยอะ ขอบใจมาก ของขวัญของท่านช่างตราตรึงนัก
เธอเริ่มพูดด้วยความมั่นใจและมีคารมคมคาย
อะไรเป็นแรงบันดาลใจให้ท่านเดินทางมาไกลเพื่อมาพบข้าล่ะ
อย่างที่ข้าบอกรูปเหมือนของท่านประทับใจข้ามาก นอกจากรูปโฉมแล้วข้ายังเห็นศักยภาพและจิตใจดีงาม ข้าต้องมาพบท่าน
ข้ามักจะรู้สึกขาดบางอย่างไปเสมอ ของขวัญท่านมาเติมเต็มสิ่งนั้น แต่ว่าริกกี้ แล้วท่านล่ะ ท่านตามหาอะไรอยู่
ข้าตามหาคู่ครองที่ไม่สนใจรูปลักษณ์ ผู้ให้ความสำคัญต่อความสัมพันธ์ และข้าเชื่อว่าคนคนนั้นคือท่าน
เข้าใจแล้ว ท่านใจดีมาก ขอบใจที่พูดมาแบบนั้น
เจ้าหญิง จงใช้เวลาหนึ่งปี แล้วกลับมาพบข้าที่นี่
แน่นอน หนึ่งปีเปลี่ยนไปมากแน่นอน แล้วพบกันนะ ริกกี้ผมจุก
เมื่อเธอกลับไปถึงวัง เธอพบว่าตนเองสามารถพูดทุกสิ่งที่ต้องการอย่างสบายใจและมีคารมคมคาย
เทเรซาพร้อมที่จะคุยเรื่องการหาคู่ครองแล้วหรือยัง ขณะที่ข้าชื่นชมความเพียรในการรักษาสัมพันธ์ไมตรีแน่นแฟ้นข้าเชื่อว่าความรักเป็นรากฐานสำคัญของการแต่งงาน ไม่มีมัน องค์กรก็ดีแค่เปลือกสิเพคะ ดีแต่เปลือก ลูกเลือกใช้คำได้น่าสนใจมากเลย ปกติแม่จะได้ยินลูกบ่นว่าคู่ครองที่ไม่เหมาะสม บางทีข้าอาจไม่ได้แสดงตัวชัดเจนเท่าไหร่ ข้าเชื่อว่าสามารถหาคู่ครองที่เหมาะสมได้ ผู้ที่ให้ความเคารพและความรักซึ่งกันและกัน ข้ามั่นใจ
ในที่สุดลูกก็พูดสมเป็นราชินีสักทีเทเรซา เยี่ยมมาก เราจะออกตามหาผู้ที่เหมาะสม
ตอนนี้ข้าควรจะสนใจปัญหาเรื่องราวของอาณาจักร
เข้ามาได้
ท่านพ่อ ข้ามีวิธีแก้ไขปัญหาเรื่องภาษีที่เกิดขึ้นกับชาวนากับชาวนาฟิโอเร่เหนือ
ลองว่ามาสิ เจ้าหญิงเทเรซาเปิดแผนการชัดเจนและรัดกุม สรุปการลดภาษีและปรับปรุงโครงสร้างพื้นฐาน กษัตริย์เฟร็ดตั้งใจฟัง ประทับใจในความเข้าใจลึกซึ้งของเธอ เจ้าหญิงเทเรซาดูแลเรื่องการก่อสร้างหอสมุดแห่งใหม่ โครงการที่ร่วมทำกับกษัตริย์
นางคือใครอะ เจ้าหญิงเทเรซาไงล่ะ ไม่อยากจะเชื่อเลยเนี่ย นางทำตัวมีประโยชน์แล้วอะ มีประโยชน์หรือท่านหญิงทั้งหลาย ข้าชอบคำว่ามีพลังมากกว่า และบางทีพวกท่านอาจพบว่าตัวเองมีความสามารถมากกว่าที่คิด
ในระยะเวลาหนึ่งปี เจ้าหญิงที่เขินอายหายไป ในที่ของเธอปรากฏเป็นหญิงที่ได้รับความเคารพด้วยสติปัญญาชาญฉลาดของเธอ เธอสนทนาด้วยความมั่นใจ มีข้อแนะนำที่แหลมคมต่อกษัตริย์ อีกทั้งยังมีความสนุกสนานด้วย สัปดาห์ต่อมา ราชสำนักเต็มไปด้วยความตื่นเต้น ข้าขอเต้นรำกับท่านได้หรือไม่ฟาบาท
ถ้าหากท่านตอบปริศนาของข้าได้แล้วก็
ปริศนาหรือ ยินดีเลยฝ่าบาท
ข้าเดินทางไปทั่วแต่ยังอยู่ที่จุดเดิม ข้าเป็นผู้รักษาความลับแต่ก็เปิดเผยได้ตลอดเวลา ข้าคืออะไร
คือกุญแจหรือเปล่าฝ่าบาท
<laughs> ใกล้เคียง แต่ว่ายังไม่ใช่ คำตอบก็คือหนังสือ
เป็นปริศนาชาวจริงๆสงสัยข้าคงหมดโอกาสแล้วสินะ
ยังหรอกค่ะ ข้าชื่นชอบความพยายามของท่านเต้นรำกัน
งานเต้นรำของกลุ่มชนชั้นสูง กลายเป็นคุณสมบัติพื้นฐานของอาณาจักรฟิออร์
ปฏิเสธไปอีกรายแล้วหรือลูกรักฮะ เขายังไม่ใช่คนที่เหมาะสม ยังมีคนอื่นอีกแต่ว่าบางทีควรเปลี่ยนแนวทางดีไหมนะ เปลี่ยนเหรอหมายถึงเปลี่ยนตัวข้าอย่างนั้นหรือ ก็แค่นิดเดียวก็สง่างามเลยล่ะ น้อยๆแต่ดังพลุแตก ดังพลุแตก <laughs> ท่านแม่ข้าไม่ใช่ภูเขาไฟนะ หรือว่าใช่นะ เจ้าคิดอะไรอยู่ ข้าอยากเดินเล่นให้สมองโปร่ง
เจ้าหญิงเทเรซามัวแต่คิด จนเดินเข้าไปในป่าทึบ
เป็นไปได้ยังไงกัน
เอาหม้อมาให้ฉันที
เอาฟืนลงไปด้วย ทั้งหมดนี้มันคืออะไรกันเนี่ย
เมนูซับซ้อนแบบนั้นคงสำหรับงานแต่งของเราซึ่งกำหนดไว้สำหรับพรุ่งนี้นะสิ เมื่อเจ้าหญิงหันไป เธอเห็นเจ้าชายริกกี้ เขาดูโฉบเฉี่ยวในชุดแต่งงานของเขา
งานแต่งงานข้าลืมไปเลยลืมได้ยังไงกันเนี่ยนี่ผ่านมาหนึ่งปีแล้วหรือ
เจ้าหญิงเทเรซาลืมสัญญาที่จะแต่งงานกับเจ้าชาย ในตอนนั้นเธอไม่ค่อยมีสติ แต่ของขวัญสติปัญญาของริกกี้ทำให้เธอลืมการตัดสินใจที่โง่เขลานั้นไปเลย
เจ้าชายริกกี้ข้ายังไม่ได้คิดเรื่องแต่งงานกับท่าน ข้าสับสนจริงๆ พอฉลาดแล้วมันทำให้ยากแบบนี้
ข้าเข้าใจสถานการณ์ของท่านนะเจ้าหญิง ข้าไม่ยืนกรานให้ท่านรักษาสัญญาเหมือนคนทั่วไปหรอก ข้าขอพูดตรงๆ นอกจากรูปลักษณ์ของข้า มีคุณสมบัติใดของข้าที่ทำให้ท่านไม่พอใจหรือไม่
ไม่มีเลยข้าขอบคุณที่ท่านดูแลมีมันสมองอุปนิสัยและท่าทางของท่าน
ถ้าเช่นนั้นเรามีความสุขได้ ท่านมีพลังที่จะทำให้ข้าเป็นชายที่หล่อเหลาที่สุดในโลกได้
ยังไงล่ะ
นางฟ้าตนเดียวกัน ให้พลังสติปัญญากับข้า และให้พลังกับท่านมอบความงดงามให้กับคนที่ท่านรักได้
ถ้าเป็นความจริงด้วยพลังใจทั้งหมดของข้า ขอให้ท่านกลายเป็นเจ้าชายที่หล่อเหลาโฉมงามที่สุดในโลก ริกกี้
เทเรซาเจ้าหญิงของข้าความจริงใจของท่านทำให้ข้าได้เป็นตัวข้าแท้จริง
เช่นกัน เจ้าชายรูปหล่อผู้ซื่อสัตย์และถ่อมตัวของข้า
เชื่อกันว่าการเปลี่ยนแปลงไม่ได้เกิดจากมนต์ของนางฟ้าแต่เป็นพลังของความรักที่แท้จริง และทั้งสองอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข